สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะคุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่4ค่ะเราจะมาเข้าหัวข้อย่อยเรื่องการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ เรามาเริ่มที่การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะอุปกรณ์เทคโนโลยีมีหลายชนิดมากเลยนะคะแต่การใช้งานเบื้องต้นมักเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ประโยชน์สำหรับค้นหาข้อมูลนั่นเองค่ะรวบรวมข้อมูลการประมวลผลข้อมูลการทำสำเนาข้อมูลและการแสดงผลลัพธ์เป็นต้นนะคะอุปกรณ์พื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่คอมพิวเตอร์กล้องดิจิทัลวิทยุโทรทัศน์แท็บเล็ตเป็นต้นนะลูกพี่หุ่นยนต์เขาก็จะถามว่าในชีวิตประจำวันนักเรียนเคยพบเจออุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรบ้างอ้าวทุกวันนี้นะคะหนูก็จะพบเจออะไรลูกโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะอะไรอีกลูกโทรทัศน์นั่นเองหรือบ้านใครมีวิทยุนะคะแล้วก็แท็บเล็ต เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะลูกการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. พักสายตาเมื่อใช้อุปกรณ์เป็นเวลานานนะคะ 2. ค่ะลูกปรับความสว่างของจอภาพให้พอดีนะคะไม่ให้มืดหรือสว่างจนเกินไปค่ะต่อมา 3 นะลูกจัดท่านั่งและตำแหน่งของจอภาพให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยและไม่ควรมองจอภาพใกล้จนเกินไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการใช้งานเช่นเวลาหนูจะถอดปลั๊กนะลูกนะมือต้อง แห้งอยู่เสมอนะคะไม่เพิ่งไปล้างมือมาแล้วก็มาดึงปลั๊กหรือเสียบปลั๊กนะคะลูกนะต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะการกระทำที่ไม่ควรปฏิบัติมีดังนี้นะคะ 1. วิ่งเล่นในห้องคอมพิวเตอร์นะคะลูกนะไม่ควรทำนะคะข้อ 2 เล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะเดินไปในที่ต่างๆอันนี้ยิ่งไม่ควรทำเลยค่ะลูกเพราะสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อนะคะอย่างเช่นหนูอาจจะหกล้มหรือสะดุดบันไดก็ได้ค่ะลูกแล้วก็ข้อต่อมานะคะก่อนเข้านอนหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเล่นนะคะลูกนะยิ่งไม่ควรทำเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าอาจจะทำให้หนูสายตาเสียสายตาสั้นค่ะหรือปวดกระบอกตาก็ได้นะคะข้อสุดท้ายค่ะลูกถอดปลั๊กไฟที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สาเหตุหลักนะคะที่ทำให้อุปกรณ์เสียหายได้แก่ความร้อน ฝุ่นผง น้ำ ของเหลว หรือสนามแม่เหล็กค่ะสำหรับการใช้งานและบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะลูกนะ ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ไม่ควรเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์บ่อยๆสำหรับคอมพิวเตอร์ถ้าปิดเครื่องให้เลือกคำสั่งอะไรลูก ให้เลือกคำสั่ง shutdown ทุกครั้งนะคะ ข้อ 2 ไม่เก็บหรือติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ควรติดตั้งคอมพิวเตอร์ในห้องที่ไม่มีฝุ่นและอะไรลูก และระบายความร้อนได้ดีนะคะ ข้อ 4 ไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มขณะใช้งานอุปกรณ์ค่ะ หรือถ้าหากหนูเลี่ยงไม่ได้นะลูก หนูหิวข้าวมากๆเลยและหรือจะเรียนไปด้วยก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะ ลูกนะไม่ทำหกใส่อะไรลูก อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 5 ทำความสะอาดมือก่อนใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีทุกครั้งนะคะ ข้อ 6 ไม่ขูด ขีด เขียน อุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะ ข้อ 7 ใช้ผ้านุ่มๆเช็ดทำความสะอาด หรือใช้ชุดทำความสะอาดอุปกรณ์เฉพาะนะคะ ไม่ควรฉีดน้ำยาลงบนอุปกรณ์โดยตรงนะคะ แต่ควรฉีดใส่อะไรลูก ใส่ผ้านุ่มๆก่อนนะคะ แล้วจึงนำไปเช็ดที่อุปกรณ์นั่นเองค่ะ ข้อ 8 ไม่ควรวางอุปกรณ์ไว้บริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสูงๆนะคะ เช่น มอเตอร์ หรือลำโพงนั่นเองค่ะ วิธีดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ เคสหรือตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ด้านหน้ามีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ส่วนด้านหลังจะมีช่องสำหรับเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายนะคะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ผ้านุ่มๆ หรือไม้ขนไก่ปัดฝุ่นเช็ดทำความสะอาดนะคะ 2. คลุมผ้าหรือพลาสติกทุกครั้งหลังทำความสะอาดค่ะ ข้อ 3 ห้ามนำสิ่งของต่างๆ ใส่เข้าไปในช่องของตัวเคสนะคะ ต่อมาลูก คีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์สำหรับรับข้อมูลประเภทข้อความ ตัวเลข สัญลักษณ์ และอักขระต่างๆ ประกอบด้วยปุ่มจำนวนมากค่ะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้นะคะ 1. ใช้ผ้านุ่มๆ หรือแปรงขนอ่อนปัดฝุ่นค่ะ 2. คลุมผ้าหรือพลาสติกเพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ 3. ห้ามใช้ผ้าเปียกหรือของเหลวทำความสะอาดค่ะ ต่อมาค่ะ เมาส์นะคะ เป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูล มีปุ่ม2ปุ่มอยู่ด้านบนทางซ้ายและขวาค่ะ เพื่อใช้สำหรับคลิกนั่นเองนะคะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะลูก 1. ใช้แผ่นรองเมาส์ทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่นที่พื้นผิวค่ะ 2. ขณะใช้งานควรกดเมาส์เพียงเบาๆนะคะ ข้อ 3 ใช้ผ้านุ่มๆเช็ดหลังใช้งานทุกครั้งค่ะ ต่อมาลูกจอภาพเป็นอุปกรณ์แสดงข้อมูลมีหลายขนาดนะคะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ไม่สัมผัสจอภาพโดยตรง เพราะอาจเป็นรอยนิ้วมือนะคะ 2. ใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นจอภาพเบาๆค่ะ หรือใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่มเช็ดทำความสะอาดนะคะ 3. ใช้พลาสติกหรือผ้าคลุมจอภาพทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานค่ะ ลำโพงเป็นอุปกรณ์ส่งออกที่ทำให้เราได้ยินเสียงจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยไม้ขนไก่นะคะ แปรงขนอ่อนหรือใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่มเช็ดค่ะ 2. ห้ามใช้ผ้าเปียกเช็ดนะคะ เพราะของเหลวอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้นั่นเองค่ะ ต่อมาลูกเครื่องพิมพ์นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับส่งออกข้อมูลเอกสารที่มีได้ทั้งภาพและตัวอักษรค่ะ โดยพิมพ์ลงบนกระดาษนะคะ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะ หรือแปรงขนอ่อนปัดฝุ่นเบาๆ หรือใช้ผ้าแห้งเช็ดนั่นเองค่ะ 2. ห้ามใช้ผ้าเปียกเช็ดนะคะ เพราะของเหลวอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้ค่ะ 3. คลุมพลาสติกหรือผ้าทุกครั้งนะคะ เมื่อเลิกใช้งาน การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีหากสูญหายนะคะลูกอาจมีผู้อื่นนำไปใช้ได้ค่ะ และสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ในเครื่องนะคะ และอุปกรณ์บางชนิดลูกสามารถติดต่อเครือข่ายกันได้นะคะ หากผู้ไม่หวังดีนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง จะส่งผลเสียหายกับตัวเราได้ค่ะ ต่อมาลูกบัญชีผู้ใช้งานหรือ user account นะคะ จะใช้งานคู่กับรหัสผ่านหรือ password นั่นเองค่ะ ถือเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานนะคะ สามารถใช้ยืนยันตัวบุคคลได้ บางครั้งยังเกี่ยวข้องกับบัญชีทางการเงินอีกด้วยลูก ดังนั้นข้อมูลนี้จึงไม่ควรบอกให้ผู้อื่นทราบนะคะ และเมื่อเลิกใช้งานทุกครั้งค่ะ ควรออกจากระบบนะลูกนะ ในบางครั้งหากมีการถามบัญชีและรหัสผ่าน ควรแจ้งใครลูก ควรแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ปกครองนะคะ ให้ทราบเพื่อช่วยเหลือในการใช้งานค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน การใช้งานบริการเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ควรมีการเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่เสมอนะคะลูกนะ เปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆกี่เดือนคะ 3 เดือนนั่นเองนะคะลูก เพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูลจากผู้ไม่หวังดีลูก เช่น การเปลี่ยนรหัสบัตร ATM หรือการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนบทเรียนกันไปแล้วนะคะลูกนะ เราก็จะมาทำแนวข้อสอบกันค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะลูกนะ หากใครยังไม่ได้ทำนะคะ ลูกนะให้สต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ หรือใครที่ทำแล้วนะลูกมาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ 1 คอมพิวเตอร์คืออะไรกอไก่ เครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานตามขั้นตอนของโปรแกรม ขอไข่ อุปกรณ์สำหรับจัดเก็บข้อมูล คอควาย ข้อมูลสารสนเทศค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อกอไก่นั่นเองนะคะลูกนะ เครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานตามขั้นตอนของโปรแกรมค่ะ ข้อ 2 นะคะ ภาพเกิดจากอุปกรณ์เทคโนโลยีข้อใดค่ะกอไก่วิทยุ ขอไข่โทรทัศน์ คอควายกล้องดิจิทัลค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ กล้องดิจิทัลค่ะ ข้อ 3 ค่ะ คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์เคลื่อนที่เหมือนกันอย่างไรนะคะกอไก่มีขนาดเท่ากัน ขอไข่ถ่ายภาพได้เหมือนกัน คอควายใช้ค้นหาข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะลูกนะ ใช้ค้นหาข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ หากรู้สึกปวดตาเวลาใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ควรปฏิบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะกอไก่พักสายตาเป็นระยะให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ขอไข่ปรับความสว่างจอภาพให้สูงขึ้นค่ะ คอควายหาแว่นมาใส่นะคะ ข้อ 4 ก็จะตอบข้อกอไก่นะคะ พักสายตาเป็นระยะให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ข้อ 5 ค่ะ การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ข้อใดทำให้เกิดอันตรายมากที่สุดนะคะกอไก่เล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ก่อนนอน ขอไข่เล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะข้ามถนน คอควายเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะรับประทานอาหารค่ะ ข้อ 5 ก็จะตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะข้ามถนนนั่นเองค่ะ ข้อ 6 ค่ะ ข้อใดเป็นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ได้เหมาะสมที่สุดนะคะกอไก่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการเล่นเกมค่ะ ขอไข่สืบค้นข่าวสารและเหตุการณ์ปัจจุบัน คอควายใช้คุยกับเพื่อนทุกคนเวลาว่างจากการเรียนหนังสือค่ะ ข้อ 6 ก็จะตอบข้อ ขอไข่นะคะ สืบค้นข่าวสารและเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ข้อ 7 นะคะ ไวรัสคอมพิวเตอร์คืออะไรกอไก่ โปรแกรมสำหรับพิมพ์เอกสารค่ะ ขอไข่ โปรแกรมที่ทำลายข้อมูลในคอมพิวเตอร์ คอควาย โปรแกรมสำหรับสแกนข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ ข้อ 7 ก็จะตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ โปรแกรมที่ทำลายข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ข้อ 8 ค่ะ หากต้องการคำนวณรายรับรายจ่ายนะคะ ในแต่ละวันควรใช้เทคโนโลยีในข้อใดค่ะกอไก่โทรทัศน์ ขอไข่กล้องดิจิทัลนะคะ คอควายคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อ 8 ก็จะตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ คอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ หลังจากใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะควรทำอย่างไรนะคะกอไก่ออกจากบัญชีผู้ใช้แล้วปิดเครื่องค่ะ ขอไข่ถอดปลั๊กไฟทันทีหลังจากเลิกใช้งาน คอควายเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้เพื่อให้คนอื่นได้ใช้งานต่อนะคะ ข้อ 9 ก็จะตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ออกจากบัญชีผู้ใช้แล้วปิดเครื่องค่ะ ข้อ 10 นะคะ ก่อนลงมือทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ เราควรปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีคะลูกกอไก่ทำความสะอาดได้ทันทีหลังจากปิดเครื่อง ขอไข่ 1-3 นาทีค่ะ คอควาย 15-20 นาทีนะคะ ข้อ 10 ก็จะตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะลูก 15-20 นาทีนะคะ ต่อมานะคะ เฉลยใบงานเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ใบงานแรกนะคะ เรื่องรู้จักข้อมูลส่วนตัวค่ะคำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกที่เป็นข้อมูลที่ควรเผยแพร่นะคะ และทำเครื่องหมายผิดข้อมูลที่ไม่ควรเผยแพร่ค่ะเรามาดูรูปแรกกันค่ะลูก บัตรประจำตัวประชาชนนั่นเอง ติ๊กผิดนะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่ควรเผยแพร่ค่ะ ต่อมาค่ะรูปภาพชั่งน้ำหนักเผยแพร่ได้นะคะ ลูกติ๊กถูกค่ะ ต่อมาค่ะ ติ๊กผิดนะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่ควรเผยแพร่ค่ะ แล้วต่อมาค่ะ รูปภาพโทรศัพท์นะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่ควรเผยแพร่ค่ะ ติ๊กผิดเช่นกันนะคะ ต่อมาลูกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนบอกใครได้บ้างค่ะ บอกใครได้บ้างลูก บอกคุณครูนะคะ ติ๊กถูก บอกเพื่อนได้ไหม ไม่ได้นะคะ ติ๊กผิดค่ะ ต่อมาผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองได้นะคะ ติ๊กถูกค่ะ ต่อมาพี่ ได้นะคะ ติ๊กถูกค่ะ ต่อมาแม่ค้าได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ติ๊กผิดค่ะ อ้าว ข้อสุดท้ายค่ะ คนแปลกหน้า ติ๊กถูกหรือติ๊กผิดลูก ข้อนี้นะคะ ติ๊กผิดนะคะ ต่อมานะคะแผ่นที่2ค่ะ เรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีคำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณารูปภาพอุปกรณ์ต่างๆ จากนั้นให้เติมชื่ออุปกรณ์และบอกหน้าที่ลงในตารางให้สมบูรณ์ตามหมายเลขที่กำหนดให้นะคะรูปภาพแรกลูกก็คืออะไร สีเหลืองๆเสียบอยู่ที่เคสนั่นเอง ชื่ออุปกรณ์นะคะแฟลชไดรฟ์นะคะ ต่อมาลูก2 2คือเครื่องพิมพ์นะคะ 3 คืออะไรลูก เคสนั่นเองค่ะ 4 ต่อมา 4 ลูกแป้นพิมพ์นะคะ หรือคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ 5 เมาส์นะคะลูก 6 ลำโพงค่ะ 7 หน้าจอหรือจอภาพนั่นเองนะคะเรามาดูหน้าที่กันค่ะแฟลชไดรฟ์นะคะ หน้าที่ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถบันทึกเก็บข้อมูลชนิดหนึ่งโดยใช้พอร์ต USB เป็นช่องทางรับ แล้วก็ส่งข้อมูลกับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อมาลูกเครื่องพิมพ์หน้าที่ก็คือ อุปกรณ์เครื่องพิมพ์ที่รับสัญญาณตรงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อพิมพ์งานออกมาเป็นข้อความภาพลงบนกระดาษนะคะ ต่อมาลูกเคส ส่วนที่บรรจุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ 4 แป้นพิมพ์นะลูก เป็นอุปกรณ์สำหรับนำเข้าข้อมูลขั้นพื้นฐานค่ะ ต่อมาลูก 5 เมาส์นะคะ หน้าที่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมตัวชี้บนจอคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อ 6 ลำโพงค่ะ ลำโพงมัลติมีเดียเป็นลำโพงภายนอกที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลค่ะ ข้อ 7 จอภาพนะคะ อุปกรณ์ที่รับสัญญาณจากการแสดงผลมาแสดงเป็นภาพบนจอภาพนั่นเองค่ะลูก อย่าลืมเขียนให้ครบนะคะ มาถึงสไลด์สุดท้ายของการเรียนการสอนในเทอมนี้แล้วนะคะลูกนะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนกันในวันนี้แล้วก็ของสัปดาห์ก่อนๆด้วยนะคะลูก ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบครั้งที่ 4 ของสัปดาห์ที่ 10 แล้วก็แบบทดสอบครั้งที่ 5 ของสัปดาห์ที่ 13 อย่าลืมเข้าไปทำด้วยนะคะ ขอให้หนูโชคดีในการสอบนะคะลูกนะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ส่วนวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกนะ บ๊ายบายค่ะ